บอหมักค่อยหนาหูเศร้าเราผ่านเข้าหมักโจนี้เขาอยู่เขาเข้าเข,า,ขาบริเฮตยังให้โจค่อยกกบุหมักจะคือกันเด้อบอกเลยค่อยมือใดโลกไกลแม่มึงลูกเป็นไสโรดฝากไว้ให้ฉิดเขดสีฮหักคู่ใดเพื่อใจไว้แดเด้อพอสุดท้ายคนที่ฮักที่สุดก็คือคนที่เจ็บที่สุดบอหักก็บอกที่มาลอกอ็ตีนคอยบอก บายรอเกินแต่นให้โบหูแต่กูมักรุ้นเดียวกันที่น้องวัางเขา้าโบไรจริงจังคือเอดอกบักล้าคนนั้นเบาคนที่เจ้าจองบายเขาแก่จีนครอบครองอยู่บ้านหักคุณนะข้องเก่าก็อยู่ส่วนข้องเกา่ามึงจะเฮาได้เบากูลำขาน เบาให้แต่คนอื่นแฮกตาบึงซาเราหูเจ้าข้องในเม่เบาให้คนอื่นน่ะเจ้าได้เงินเดือนบอ่เขาน่ะได้กินเขาฝีบ่ละน้ำได้กินฝีบ่เพราะสนันยาเสือกเรื่องคนอื่นไล่ฝา,ากไว้ทางคิดแซงแดดนมันโดนตาแต่หาเจ้ายิ้มทรงหมามันโดนใจสัมัยนีโบหมีดอกข้องเกาข้องไม่มันมีีไปข้องให้ข้องมันแต่ตอนนี้ข้องให้โบหัแต่ข้องกูมึงยายุง่ง